ที่หนูๆทำลงมือทำกันนะ
เฮ้ยใบบุญยังมีอะไรเหลือบ้างไหม
ไม่มีอะไรจ้ะ
โอ้โห
น้ำ
สุดก็คือกินข้าวกับแก
ไปหาพี่กบวันนี้นะคะได้เรียนรู้กันหลาย ๆ อย่างนะลูกนะ แล้วอะไรใครข้อสงสัยอะไรอยากจะถามอยากจะถาม ก็ถามป้ามนหรือน้ำมนเนี่ยได้ได้อีกนะ อ่าในการทำไมตรงนี้ชื่อไผ่ตะพุทธเพราะมีมีอะไรทำไมตรงนี้ต้องทำไมมันต้องชื่อบ้านแหลมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า อยากอยากจะรู้อยากจะอะไรเพิ่มเติมให้ถามได้แต่พี่มนต์เนี่ยพี่มนต์ก็พูดได้อยากจะให้ให้เด็กๆอ่ะมีมีข้อข้อคำถามขึ้นมา
กูแหลมชื่อต้อมแต่เพื่อนตั้งให้ว่าแหลม
อ่ะ
ครูไม่ไปนั่งกับพี่นนท์เหรอครูพี่นนท์ต้องการครู
ก็สมัยก่อน สมัยก่อนชื่อบางพม่านะเป็นบางพม่าบางพม่ามารุ่นหลังอ่ะน้ำอ่ะน้ำของรุ่นล่าง.